สวัสดีครับ ชื่อตะวันนะครับผมปัจจุบันอายุ 24 ปีนะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่าถึงความประทับใจนะครับ หลังจากที่ได้ทานอาหารเสริมตัวนี้ไปนะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้ครับผมก็คือจะเป็นตัว V3 นะครับ ตัว V3 นะครับช่วยในเรื่องของอะไรบ้างนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการ ให้พลังงานนะครับผมแล้วก็ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลทางอารมณ์นะครับ แล้วก็อย่างที่3นะครับก็คือเน้นช่วยในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับทำให้ร่างกายของเรานะครับ ดูสดชื่นอยู่ตลอดเวลานะครับผม เหตุผลที่ผมมาทานตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมเองนะครับทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความคิดอาจจะต้องใช้ความคิดเยอะนะครับ ก็เลยมีพี่นะครับผมเขาแนะนำมาให้ลองทานตัวนี้ดูนะครับ แล้วก็หลังจากที่ผมทานไปแล้วนะครับรู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้นนะครับ แล้วก็มีสมาธิกับการทำงานมากขึ้นนะครับ แล้วก็บางทีครับเราทำงานไปรู้สึกว่ามันเครียดๆใช่ไหมครับ ตัวนี้นะครับก็จะไปช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลทำให้ความรู้สึกอารมณ์ของเรานะครับ ดูลดลงนะครับ และในส่วนของเรื่องต่อมานะครับ ก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระอันนี้คือปกติแล้วผมก็จะเป็นคนที่ป่วยด้วยนะครับ ก็คือจะมีอาการป่วยบ่อยเป็นหวัดบ่อยนะครับ ก็เกิดจากเราครับในร่างกายของเรานะครับ มีอนุมูลอิสระมากเกินไปนะครับทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายของเรานะครับ มันเริ่มเสื่อม ก็มีตัวนี้นะครับเข้ามาช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของเรื่องรสชาตินะครับ รสชาติตัวนี้ครับผม ถือว่าโอเคนะครับผมเป็นรสชาติของสตรอเบอรี่แล้วก็กีวีนะครับผม มันทำให้รู้สึกว่ามันได้รสชาติของผลไม้จริงๆนะครับผมแล้วก็ มันจะออกอมเปรี้ยวนิดๆนะครับผมอันนี้ตัวนี้จะเป็นกล่องนะครับผม1กล่องนะครับ จะมีทั้งหมด30ซองนะครับ ส่วนซองนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ นะครับผม แล้วเวลาทานนะครับ ตัวผมเองจะทานตอนเช้านะครับผมเพราะว่าตอนเช้ามันจะ ต้องการสารอาหารเยอะนะครับ ก็เน้นทานตอนเช้านะครับผมแล้วตัวนี้ครับมันอยู่ได้ทั้งวันเลยนะครับ รู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้นนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงข้างกล่องนี้นะครับผมจะบอกเผื่อไว้นะครับผม สำหรับคนที่ทานมังสวิรัตินะครับ สามารถทานได้นะครับผมแล้วก็ไม่มีส่วนผสมของการตัดต่อ พันธุกรรมนะครับ แล้วก็อย่างที่3นะครับ ก็คือจะไม่มีกลูเตนเป็นส่วนผสมนะครับ ไม่มีซูคราโรสนะครับผมแล้วก็ อย่างที่5นะครับ ก็คือไม่มีส่วนผสมเทียมที่ เป็นส่วนผสมอยู่ในนี้นะครับผม ก็สำหรับใครนะครับ ผมที่สนใจนะครับ ผมอยากจะลองทานตัวนี้ดูนะครับ ผมหรือมีความเครียดนะครับ ผมหรือไม่มีสมาธินะครับในการทำงานนะครับ ผมหรือสมาธิหลุดอะไรเงี้ยก็แนะนำครับลองซื้อมาทานนะครับ สามารถติดต่อได้กับตัวแทนจำหน่ายนะครับ ของ Vasayo นะครับ ผมทั่วประเทศเลยนะครับ ผม ลองทานนะครับ